สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซบิมอีกแล้วนะคะ วันนี้บิ่มพามาชมรถครอบครัวที่ราคาไม่ถึง 200,000สำหรับใครที่มองหาราคานี้นะคะ ติดบูโรก็ออกรถได้นะ ซื้อสดก็ลดเยอะ รับรถรับเล่มไปเหมือนเดิมค่ะ ไปเดี๋ยวบิ่มพาไปชมเออร์ติก้าเครื่อง 1.4 ตัว GX เกียร์ออโต้ปี 2013 เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลย ได้น้องฟ้ามานะคะ คันนี้ไม่ล้างรถ 3 เดือน ก็ยังดูสะอาดตาเลยนะคะ เป็นสีที่ดูแลง่าย เดี๋ยวบิ่มพามาชมกระจังหน้ารุ่นนี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นโครเมียมแล้วนะ ส่วนไฟตาก็จะเป็นไฟตา multi-reflector นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอก สเกิร์ตตกแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคัน book service มาครบเพราะเป็นรถบ้านแท้ 100%และที่สำคัญอันนี้เช็คศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วจ้ะรถไม่อยู่ที่แสนปลายๆนะคะ แต่ว่าเช็คศูนย์รับประกันเลยลูกค้าที่ซื้อรถออกไปคุณได้รถดีแน่นอน ส่วนภาษีพรบค่ะหมดปีหน้าปี 69 ค่ะ ล้อฮันลอยมาตามรุ่นเลยค่ะ ขอบ 15 ยางดีทั้ง 4 เส้นนะ ยางปี 25 ไฟเลี้ยวปรับไฟฟ้านะคะ ฟิล์มติดให้เรียบร้อย รอบคันเลยคิ้วกันสาดตกแต่งมาให้เรียบร้อย มือจับสีเดียวกันกับตัวรถตรงตามรุ่นเลย รถครอบครัวไปไหนไปกันราคาไม่ถึง 200,000 ลูกค้ามาซื้อเถอะบอกเลย สปอยเลอร์ เซ็นเซอร์ ถอยหลังให้ด้วย 3 จุด สัญลักษณ์ตัว GX ตัวท็อปไปไหนก็รู้เลยว่าเป็นตัวท็อป กล้องมองหลังติดเสริมให้นะคะ และที่สำคัญคือ จอกลางเดิมๆเป็นแบบนี้ อยากให้ลูกค้าถนัดมองหลังได้ ก็ติดเสริมให้ลูกค้าอีกเป็นจอทัชสกรีนแล้วก็มีกล้องมองหลังนะคะ ส่วนเบาะแถวหลังค่ะแถว 2 แถว 3 อันนี้พับได้ยางอะไหล่แม่แรงประเจมีครบหมดจากเจ้าของเดิมเลย เดี๋ยวมาดูด้านในค่ะ โซนด้านในจะเป็นโทนสีสบายตานะคะ จะเป็นโทนสีครีม พวงมาลัยไม่ถลอกปอกเปิกเลย ก้านซ้ายเป็นฟังก์ชัน แล้วก็คอนโซลกลางก็อย่างที่บอกไปเปลี่ยนจอให้ใหม่ จอใหม่เลยนะ ไม่ใช่มือสองนะคะ ไม่อยู่ที่แสนปลายๆแต่ว่าเช็คศูนย์ ได้รถเกรด A 1000%ในราคาไม่ถึง 200,000 เบาะก็ทำความสะอาดได้ง่าย สะอาดมาก แอร์ฝั่งผู้โดยสารไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เย็นไม่ถึงบอกรับประกันเลยว่าไม่ร้อน แอร์ฉ่ำมากค่ะคันนี้ สำหรับใครที่สนใจคันนี้อยากทดลองขับ ติดต่อเซบิมาได้ 091 378 2344 พิกัดนัดชมรถจริง ร้านติดกับปั๊มเชลเส้นโรบินสันสกลนคร ก่อนถึงศูนย์ Honda สกลนครนะคะ หรือว่าลูกค้าสามารถ search พิกัด Google Map ได้เลย มันขึ้นมาแน่นอนค่ะ หรือช่องทางการติดต่ออื่นค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok และแอด YouTube แล้วก็ขายดี รถที่ร้านขายแต่รถเกรด A ถ้าไม่เชื่อมาชมกันที่ร้านค่ะ